ค่ะ ชื่อนางสาวยอดขวัญแหวนวิเศษนะคะ โดยพื้นเพเป็นคนมาจากอำเภอพนมดงรักค่ะ ทีนี้มันมีเหตุการณ์ตอนวันที่ 14 ก็คือทำงานอยู่ ที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็ออกมากับเขา ทีนี้พอออกมาก็ให้พี่เขามาส่งที่นี่ก็คือ ที่ศูนย์เยาวชนสุรินทร์นะคะ มาถึงที่นี่ครั้งแรกคือประทับใจมากค่ะ ทั้ง สถานที่พักทั้งพี่ๆที่ดูแลบริการดีมากค่ะ ช่วยเหลือทุกอย่างเลย แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดมาก อาหารการกินก็อร่อย แล้วก็ หลักๆเลยคือมีบริการให้ทุกอย่างไม่ต้องเอาอะไรมาเลยค่ะ พี่เขาดูแลดีทุกอย่าง แล้วก็มีการทำกิจกรรมทำวัดเย็นทำอะไร รู้สึกว่ามาจากที่นู่น รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ โชคดีมากที่ได้เข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพวกพี่ๆมากค่ะ ที่ดูแลทุกอย่างค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ